ก็เดี๋ยวค่อยๆจับไปนี่นะครับโอ้โหตาแดงเลยมาดูลูกโอ้ยสงสารจังเลยอ่ะ เนาะเดี๋ยวผสมพันธุ์ไข่ใหม่เนาะ ไปปิดแล้วปิดแล้วลูกไปปิดแล้ว อขอลูกขอลูกลูกไม่อยู่แล้ว อ่ะปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาล้วงลูกป้อนนะครับจะไปเลี้ยงซึ่งตอนนี้มันมีลูก cockatiel ที่เป็นลูกแบบกำลังเริ่มลืมตาเนี่ย สองตัวแล้วก็ผมว่าจะเอาลูกนกหงส์หยกไปเลี้ยงด้วยเดี๋ยวจะดูว่า มีสีอะไรสวยๆเดี๋ยวจะเอาไปนะครับเดี๋ยวไงเรามาเตรียมอุปกรณ์ในการที่จะล้วงลูกป้อนกันนะครับก่อนอื่นนะฮะต้องมีกล่องจริงๆกล่องมันเล็กไปหน่อยแต่ว่า ใช้ได้แหละ นี่นะฮะ ผมก็จะใส่ขี้เลื่อยหรือถ้าไม่มีขี้เลื่อยก็ใช้เป็นแบบพวกแผ่นรองซับนี้ก็ได้แต่ว่าแผ่นผมหดนะทุกคนผมก็เลยใช้เป็น ขี้เลื่อยใส่มาฮะเดี๋ยวไงเราไป เอาเจ้าลูกนกมันดีกว่าป่านนี้แม่เขาป้อนอาหารเต็มกระเพาะนะฮะโอเคนะทุกคนนี่ก็กรงเดิมเลยนะฮะ ตอนนี้มีลูกอยู่สองตัว เดี๋ยวผมจะเอาไปป้อนแล้วก็เลี้ยงให้เชื่องนะทุกคน เดี๋ยวเปิดประตูก่อน นี่นะฮะแม่เขา แล้วก็ พ่อเขา ทั้งคู่ก็เดี๋ยวล้วงไปให้เขา ผสมพันธุ์ใหม่แล้วกันนะฮะเดี๋ยวนี้เราจะเอาไป เลี้ยงดีกว่า นี่นะครับทุกคนนี่ก็คือลูก cockatiel ลืมตาแล้วแหละ เดี๋ยวเราล้วงไปป้อนกันฮะ ก็เดี๋ยวค่อยๆจับไปนี่นะครับโอ้โหตาแดงเลยนะทุกคน ขอนะลูกเดี๋ยวค่อย ออกใหม่เนาะขอนะขอไปเลี้ยงนะ อ๋อนี่นะครับทุกคนอาหารเต็มกระเพาะแล้วก็ ตาแดงด้วยนะฮะทุกคน นี่ก็ขนหนามเริ่มขึ้นตรงปลายปีกครับทุกคนสังเกตดูนะ นี่นะ ขอนะลูกนะ โอ้ ขอนะขอลูกเอาไปเลี้ยงนะ ดูทุกคนเขามองลูกเขาอะ สงสารอะแต่เราก็ต้องเอาไปเลี้ยงอะเนาะ เขาจะได้เชื่องไหมเขาจะไม่เชื่องเนาะ ดูทุกคน ดูพ่อเขาอะ พ่อเขาก็ <laughs> มาดูลูกโอ้ยสงสารจังเลยอะ แต่ถ้าไม่เลี้ยงก็จะไม่เชื่องอะทุกคนเราเราต้องทำให้เขาเชื่องอะ เลี้ยงนกพวกนี้ก็คือถ้าเชื่องมันก็จะดีกว่าไม่เชื่องนะ ดูดิเมื่อกี้แม่เขาคือมายืนดูลูกเขาตรงเนี้ย นะขอนะเดี๋ยว ผสมพันธุ์ไข่ใหม่นะลูกนะ เนาะเดี๋ยวผสมพันธุ์ไข่ใหม่เนาะ ไปปิดแล้วปิดแล้วลูกไปปิดแล้ว อขอลูกขอลูกลูกไม่อยู่แล้ว อ่ะปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว โอเคน้ำแห้งแล้วต้องมาเปลี่ยนน้ำก่อน ก็ ได้ลูกมาแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมต้องไปซื้ออาหารลูกป้อนด้วย สองตัวตอนเนี้ยกระเพาะเนี่ยก็เต็มไปด้วยอาหารนะทุกคน โอเค ซึ่งจริงๆเนี่ยตอนนี้บ้านผมอากาศมันก็เริ่มเข้าหน้าหนาวบวกกับมีฝนนะเหมือนปลายฝนต้นหนาวทุกคน ถ้าปล่อยไว้ก็มีโอกาสที่จะตายเนาะ เพราะว่าอากาศก็ไม่เป็นใจแล้วก็ จะไม่เชื่องด้วยแหละ เพราะไงเดี๋ยวผมก็จะเอาไปเลี้ยงแล้วกัน เนี่ยทุกคนตาแดงทั้งสองตัวเลยเป็นลูติโน่คาดว่าจะเป็นสีเหมือนแม่เขานะฮะ แม่เขาก็สีเงี้ยเพราะว่ารุ่นลูกรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็เป็นสีแบบนี้เหมือนแม่เขาไม่ได้สีพ่อเลยทุกคน ตาก็ได้ตาแม่เขามาตาแดง โอเคครับ เดี๋ยว ไปดูหงส์หยกต่อนะฮะ ส่วนเจ้าลูกนกหงส์หยกนี่ตัวนี้เลยเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวนี้ไปตัวตาแดงนะทุกคน โอเค ล้วงมาล้วงมาแล้วร้อง เดี๋ยวผมจะเอาไปป้อนใหม่นะไปป้อนเองเลยทำเป็นนกเชื่องนะทุกคน ไปเข้าไปอยู่กับน้องลูกน้องหรือพี่วะเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวดูอีกว่าจะเอาตัวไหนไป ในรังนี้ อันนี้โตไปแล้วอ่ะแต่ตาแดงสวยอ่ะเก็บไว้นี่ก็ได้โตไปแล้วน่าจะ ป้อนไม่ได้ละ แล้วผมก็จะมาดูในกรงนี้นะครับทุกคน ตรงนี้ก็น่าเอาไปนะเด็กไปหรือเปล่านะ อ่ะเอาตัวที่โตที่สุดไปละกันขอตัวหนึ่งนะลูก ขอลูกตัวหนึ่งนะ นี่นะทุกคน ก็จะเอาเจ้าตัวนี้ไป พอไหม พอไหมเนี่ยแค่นี้พอไหมเนี่ย เอาไปอีกดีเอาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน โอเค เอาอีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเหลือลูกอยู่เท่านี้นะครับ หลายตัวอยู่สี่ตัว โอเคผมเอาเท่านี้แล้วกันเอาไปเลี้ยงไม่เยอะเอาไปเลี้ยงห้าตัว เป็นแม่ลูกอ่อนห้าตัว นี่นะครับนกที่ผมเอาไปป้อน ก็มีหงส์หยกตาแดงหนึ่งตัวแล้วก็ cockatiel ตาแดงลูติโน่สองตัวแล้วก็อันนี้ ยังไม่แน่ใจเรื่องสีนะ แต่ปกติรุ่นพี่เขาสีจะสวยไงเจ้าสามตัวนี้นะ โอเคผมก็เอาไป ป้อนเท่านี้แล้วกันครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ลูกป้อนมาแล้วนะทั้งหมดห้าตัวทุกคนก็เดี๋ยวจะเอาไปป้อนเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงทุกคนก็คอยดูการอัปเดตเจ้าห้าตัวนี้นะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปว่าผมจะทำคลิปอะไรขึ้นมาอีกนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะเดี๋ยวยังไงจะต้องไปซื้ออาหารลูกป้อนด้วย โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
Sorry ass D J.